สายลุยสายเข้าสวนจัดมาให้อีกคันค่ะ D-max 4 ปี 2023 ฟรีของแต่งมูลค่ากว่า 50,000 ประวัติดีรายได้พอสามารถกู้ได้เต็มนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดมาดูกันเลย สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2023 นะคะโฉมหน้าใหม่สีเทาแลมโบนะคะ สภาพรถเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะได้ในส่วนของนะคะ ซุ้มล้อนะคะ บันไดข้างล้อกันชนท้ายใส่ให้ใหม่ฟรีของแต่งมูลค่ากว่า 50,000 นะคะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด เดี๋ยววนรอบรถให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ให้ดูถึงความสวยงามของตัวรถและก็ความใหม่นะคะ ของเรามี 3 สาขาค่ะ กรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีมี 2 สาขาค่ะ สาขาสี่แยกตาปานอยู่ในเมือง แล้วก็สาขาที่กำลังทำคลิปอยู่ตอนนี้ จะเป็นสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินแค่ 1 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถมือสองสภาพนางฟ้านะคะ ฟรีของแต่งก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ วนรอบรถให้ดูนะคะ ให้ดูถึงความสวยงามของตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้านะคะ ในส่วนของบันไดข้างเราก็ยังห่อถุงอยู่เลยนะคะ นี่ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามเซลล์เอคลิปนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของนะคะ สีรถก็เป็นสีเดิมโรงงานนะคะ สีเทาแลมโบ มีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยขีดข่วน แต่ถ้าชนหนักพลิกคว่ำไม่เอามาแน่นอนค่ะโคมไฟหน้าใสแจ๋วนะคะ ลูกค้า ฟิล์มก็ยังเป็นฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้หมดเลยนะคะ ปี 23 ไมล์ 36,000ค่ะลูกค้า ขายเพียง 549,000 บาทนะคะ เฉพาะล้อก็กินขาดแล้วค่ะลูกค้านะคะ ดอกยางหนาๆวิ่งทำงานยาวๆได้เลยนะคะ ขึ้นเขาหรือสายลุยนะคะ จัดได้เลย ซุ้มล้อมีมาให้เรียบร้อยแล้ว บันไดข้างนะคะ ยังห่อถุงอยู่เลยค่ะลูกค้ายังไม่มีการแกะแต่ใดๆนะคะ สั่งใหม่มาให้เลยนะคะ ในส่วนของนะคะ เบ้ามือก็ติดมาเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมรักรถมากนะคะ ขอบกระบะลูกค้าดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ กระบะเดิมไม่มีการพลิกคว่ำมาแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายก็ใส่ให้ใหม่นะคะ แม็กไลเนอร์มีมาให้ครบค่ะลูกค้าปี 2023 เลขไมล์30,000 กว่า 549,000 บาท ประวัติดีรายได้พอจัดได้เต็ม ประวัติดีหมายถึงมีผ่อนอะไรก็ได้ค่ะ บ้านรถบัตรเครดิต มอเตอร์ไซค์ซิงเกอร์อีออนเฟิร์สช้อยนะคะ ผ่อนอะไรก็ได้ค่ะลูกค้าเกิน 1 ปีผ่อนตรงนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือใครมีประวัติไม่ถึงปีมีประวัตินะคะ ไม่ถึงปี ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีก็สามารถจัดเต็มได้นะคะ ของเราเช็คเข้ามาได้เลยนะคะ ดูให้เป็นเคส by เคสได้สามารถโทรตรงมาหาเซลล์เอที่เบอร์ 094 598 9256 ปรึกษาเอกสารเบื้องต้นได้เลยนะคะ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ชาวสวนก็ใช้สำเนาเอกสารสวนนะคะสปกทบ5นะคะ สมุดเกษตรกรเล่มเขียว ใช้แค่สำเนานะคะ ในการประเมินรายได้นะคะ เราจะดูว่ามีสวนกี่ไร่นะคะสวนยางสวนปาล์มนะคะ เริ่มต้นที่นะคะ ถ้าเป็นโฟวินก็เริ่มต้นที่7ไร่นะคะ ถ้าจัดเต็มนะคะ หรือถ้าเป็นสวนทุเรียนก็3ไร่ค่ะลูกค้า เอกสารเราใช้แค่สำเนาในการประเมินรายได้ว่ามีสวนกี่ไร่ในนั้นนะคะ เราจะดูแค่นั้นเลยนะคะ ใช้แค่สำเนาแล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน3อย่างเท่านั้น แต่ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีก็จะใช้ในส่วนของหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ แล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง6เดือน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้แค่4อย่างนะคะ ส่วนอาชีพรับเหมาก็นะคะ ใช้สัญญารับเหมาใครไม่มีก็ โทรมาปรึกษาได้นะคะ ว่าใช้อะไรแทนได้บ้างนะคะ เอกสารไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะคะ ส่วนอาชีพค้าขาย ขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลานะคะ ใครมีทะเบียนการค้ายื่นทะเบียนการค้า ใครมีสัญญาเช่ายื่นสัญญาเช่า อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะลูกค้านะคะ ใครไม่เข้าใจก็โทรหาเซลล์เอได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันที่นึงนะคะ ว่ารถเดิมหรือเปล่าดูยังไงนะคะ ลูกค้า วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ ตามเซลล์เอมาได้เลยค่ะ ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะ สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบประตูค่ะลูกค้าเป็นขอบไฟฟ้านะคะ เครื่องหมายมอกต่างๆ ก็อยู่ครบนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ครูกลมเรียงเม็ดสวยไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนค่ะลูกค้านะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังค่ะลูกค้านะคะ สภาพเบาะนะคะ ไม่มีรอยยุบนะคะ เบาะตึงๆฟองน้ำหนาๆเกียร์6 speed นะคะ ก็เวลาจะใช้งานเกียร์ถอยก็ให้ดันนิ้วขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ผลักไปด้าน ซ้ายนะคะ control หน้าก็จะประมาณนี้เลย ในส่วนของเลขไมล์นะคะ ลูกค้า ไมล์ 36,363 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะคะ ว่าเม็ดอาร์คเรียงตัว กลมสวยเหมือนกันทั้งสองข้างหรือเปล่านะคะ นี่เลยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ลูกค้า ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะ ลูกค้าออนไลน์ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรค่ะ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วถ้าเอารถไปส่งนะคะ วันดูรถจริงถ้าไม่สวยไม่ตรงปกยกเลิกได้เลยค่ะคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้นะคะ นี่หัวน็อตแผงประตูแต่ละตัวก็คือเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ เข้าปุ๊บรีวิวปั๊บเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ คู่มือมีมาให้ครบค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ รถเดิมๆดูกันยังไงใครดูไม่เป็นก็ ดูตามเซลล์เอมาได้เลยสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ มาเลยค่ะ มาดูในส่วนของหัวน็อตแผงด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ แผงหน้าเดิมไม่เคยเปลี่ยนมานะคะ ลูกค้าหัวน็อตดูได้เลยนะคะ แล้วก็คานด้านหน้าค่ะ คานด้านหน้าหัวน็อตนะคะ ก็เกลียวไม่มีรอยขยับนะคะ คานเดิมโรงงานนะคะ แผ่นเพจหมายเลขคัดทรีต้องไม่มีรอยงัดแงะ ไม่มีรอยตอกซ้ำนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัดทรีต้องตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าแก้มด้านซ้ายด้านขวานะคะ หัวน็อตเดิมทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีรอยขยับฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยเป๊ะนะคะ ไม่มีรอยเปื่อยค่ะ ลูกค้าฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็ให้ดูได้เลยนะคะ ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า เครื่องเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนหัวน็อตห้องเครื่องไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขันน็อตนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้วิ่งยาวๆไปเลย 10,000 กิโลนะคะ แบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้า รถทุกคันนะคะ ออกไปแล้วรอรับประกันเครื่องยนต์กับให้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถปรึกษาเอกสารเบื้องต้นกันเข้ามาได้นะคะ โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 เซลเอเสรีไทยรถสวยนะคะ กติกาง่ายๆค่ะลูกค้าอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ ในการซื้อรถต้องอายุครบ 20 ก่อนนะคะ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานน้อยนะคะทำงานได้ 4-5 เดือน ถ้ามีประวัติเกิน 1 ปีออกได้นะคะ หรือใครนะคะที่ทำงานบริษัทเงินเดือนเข้าบัญชี นะคะ แต่มีประวัติผ่อนได้ 4-5 เดือน ออกได้นะคะ ลูกค้าใครไม่เข้าใจนะคะ ใครงงก็โทรหาเซลเอได้เลยที่เบอร์ 9256 ปรึกษาเอกสารเบื้องต้นกันเข้ามาได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ สำหรับลูกค้าที่ดูออนไลน์นะคะ จองเข้าบัญชีบริษัทคันเดียวนะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาน้องเอจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะคะ จัดผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราเอาไปส่งให้นะคะ วันไปส่งรถถ้าไม่สวยไม่ตรงปกยกเลิกได้เลยค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้ค่ะ ลูกค้า เงื่อนไขนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถเริ่มต้น 1,500 บาทพอสำหรับคลิปนี้นะคะ ได้รถได้ของแต่งครบชุดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด นะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนทักได้เลยค่ะ โชว์รูมใหญ่มี 3 สาขาทั่วประเทศนะคะ ไฟแนนซ์ที่จัดก็นะคะ มีเป็น 10 แบงค์เลยนะคะ ธนชาตกรุงศรีเกียรตินาคินไทยพาณิชย์ทิสโก้กสิกรไทย CIMB นะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารไหนเราก็จัดกับธนาคารนั้นนะคะ ดูจากเอกสารแล้วก็เครดิตลูกค้าเป็นเกณฑ์ในการเลือกแบงค์นะคะ ใครอยากจะมานะคะ ที่สาขานี้ก็โทรหาเซลเอได้นะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์แค่ 1 กิโลเท่านั้นนะคะ เซลเอเสรีไทยรถสวยโทรตรงที่เบอร์ 0945989256 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากจะมาดูรถก็โทรตรงได้เลย เดี๋ยวแชร์ตำแหน่งให้นะคะ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ